สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้รักในประชาธิปไตยทุกท่านนะครับ ผมนายกรมีดีประธานผู้นำ การพัฒนาประชาธิปไตยรุ่นที่8นะครับเรามาแถลงข่าวในวันนี้เพื่อที่จะเปิดอบรม หลักสูตร ผู้นำพัฒนาประชาธิปไตยรุ่นที่9นะครับสำหรับรุ่นที่9นี้จะเป็นรุ่นพิเศษนะครับ จะเป็นรุ่นสุดท้ายซึ่งจะรับผู้ที่เข้ารับการอบรมไม่อั้นนะครับเราจะเปิด อบรมในวันเสาร์ที่ 26 และวันอาทิตย์ที่ 27 นะครับ ที่จะถึงนี้นะครับวันเสาร์ 26 และอาทิตย์ที่ 27 เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2555 นะครับ โดยการเปิดอบรมในครั้งนี้นะครับเราจะ ไปเปิดอบรมที่ พรรคเพื่อไทยนะครับมีความเป็นไปได้ว่าจะไปอบรมที่นั่นเนื่องจากว่าเรารับไม่อั้นนะครับ โดยผู้ที่สนใจเข้ารับการอบรมทุกท่านจะมีค่าสมัครในการดำเนินการในการเข้ารับอบรมในครั้งนี้ท่านละ 1,000 บาทนะครับก็ขอเรียนเชิญเพื่อนๆพี่น้องผู้รักในประชาธิปไตยทุกท่านนะครับมาร่วม เข้าอบรมหลักสูตรผู้นำกันในครั้งนี้นะครับ ครับก็ สำหรับท่านรองนะครับมีอะไรจะ ประชาสัมพันธ์หรือเปล่าครับ
ครับ ผมภาสกรนะครับบัววิจิตร รอง ประธานนะครับในคณะนี้ก็อยากเรียนเชิญนะครับเสริมต่อว่าอยากเรียนเชิญ บุคคลนะฮะ ท่านใดก็ได้ที่อยากจะ มาอบรมนะฮะในเรื่องของประชาธิปไตย ซึ่งจะทำให้รอบรู้และประกอบด้วย ในความหมายของประชาธิปไตยนั้นมันกว้างไกลนะฮะแล้วก็มีวิทยากรหลายท่าน นะฮะแล้วก็มาจากหลายสาขาอาชีพนะฮะก็อยากจะให้มีโอกาสมาร่วมกันด้วยครับผม
ครับ กับสวัสดีท่านผู้ฟังนะฮะวันนี้ ผมพิเชษฐ์ รุจิธรรมรงกุลนะฮะรองประธาน หลักสูตร ผู้นำประชาธิปไตยรุ่น8นะฮะก็เชิญชวนผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านนะฮะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราได้ความรู้ในเรื่องของการอบรมรุ่น8นะฮะรุ่น9เนี่ยที่จะเปิดอบรมในวันที่26 27เนี่ยนะ ที่ท่านประธานพูดไปเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเรา ศึกษาดูเรื่องประชาธิปไตยน่าจะมารับการอบรมนะฮะเชิญครับท่านนะครับ
ครับสำหรับผมอิทธิพลสุขแป้นนะครับรองประธานคนที่3ของรุ่นที่ ครับก็อยากจะบอกกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับว่าครั้งนี้เนี่ยรุ่นที่9เนี่ยอาจจะเป็นรุ่นสุดท้ายเพราะฉะนั้นแล้วประชาธิปไตยเนี่ยจะเจริญก้าวหน้าหรือไม่เจริญก้าวหน้าขึ้นอยู่กับตัวท่านครับมากันให้เยอะมากันให้มากๆครับเพื่อสังคมและความเท่าเทียมของพวกเราครับไปสู่ระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ครับผม
ครับ ผู้ที่จะร่วมอบรมนั้นหาก มีความประสงค์อยู่ไกลนะฮะก็โอนได้ตามหมายเลขบัญชีเดี๋ยวจะให้ท่านเลขาผู้อ่านนะ
ครับสวัสดีพี่น้องครับ สำหรับหมายเลขบัญชีที่จะโอนเงินเข้ามาผ่านทางบัญชีสำหรับผู้ที่จะสมัครค่าสมัคร1,000 บาทนะครับ เราเปิดธนาคารไว้คือธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ สาขาเมืองทองธานีซิตี้เซ็นเตอร์2ครับ ซึ่งหมายเลขบัญชีก็คือ 403 207 16999 ครับ 9 2 ตัวนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งหมายเลขบัญชีนะครับ 403-207-169-9 นะครับ ชื่อหมายเลขบัญชี มีนายพรมีดีร่วมกับนายธนาบุภาลิศ ร่วมกับนางมายุรีสุภาวัน ชื่อเพื่อผู้นำการพัฒนาประชาธิปไตยรุ่นที่8นะครับนี่คือบัญชี ที่ท่านสามารถที่จะโอนเข้าในบัญชีนี้ได้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับก็ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมแถลงข่าวในวันนี้นะครับทางคณะกรรมการจัดงานรุ่นที่8นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่สำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านนะครับจะส่ง ตัวท่านเองหรือแม้ว่าจะส่งบุคคลที่รู้จักที่จะสามารถพัฒนาความเป็นผู้นำได้นะครับเข้ามาร่วมอบรมหลักสูตรในครั้งนี้ซึ่งจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ท่านจะมีโอกาสเข้ารับการอบรมในครั้งนี้ก็ขอสวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีครับผมครับ